สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสิชาจะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางต้นไม้นะคะ ให้กับต้นใหม่ๆนะคะ ก็เป็นต้นที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ จะเอามาปลูกเลี้ยงในสวนของสิชานะคะ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนกระถางกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก SV Biotech นะคะ วันนี้ก็จะมี2ซองนี้นะคะ ช่วยดูแลต้นไม้ในสวนของสิชา แล้วก็ต้นไม้ในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำเพื่อนๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับซองแรกนะคะ จะเป็นไมคอเทคนะคะไมคอเทคตัวนี้จะเป็นเชื้อราไมคอไรซานะคะ เป็นเชื้อราที่ช่วยในการเพิ่มพื้นที่รากนะคะ ทีนี้พอรากเรามีพื้นที่ในการดูดซึมอาหารมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะคะ วันนี้สิชาก็จะใช้ตัวนี้ผสมในดินปลูกต้นไม้ใหม่ของสิชาด้วยนะคะ อีกซองหนึ่งก็คือซุปเปอร์บิวเทคนะคะซุปเปอร์บิวเทคเป็นเชื้อราบิวเวเรียบาเซียนานะคะ ตัวนี้เพื่อนๆน่าจะได้ยินกันบ่อยๆแล้วนะคะตัวบิวเวเรียเขาจะมีส่วนช่วยในการป้องกันแล้วก็กำจัดพวกแมลงปากดูดนะคะ ก็พวกเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไปผสมน้ำแล้วก็ใช้ฉีดพ่นค่ะ ถ้าใครที่อยากหลีกเลี่ยงสารเคมีอันนี้จะปลอดภัยกับคนแล้วก็สัตว์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ให้2ซองนี้ช่วยดูแลต้นไม้ในสวนของสิชานะคะ เพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปลงปลูกต้นไม้กันเลยค่ะ ค่ะวันนี้สิชาจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เปลี่ยนดินนะคะสำหรับ2ต้นใหม่นี้นะคะ เป็นต้นที่เพิ่งได้มานะคะ ต้นแรกจะเป็นฟิโลเดนดรอน SP คอลัมเบียนะคะ ใบก็จะแบบใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีแบบริ้วๆนะคะ สวยมันเงาเลยนะคะ ใบเขาสำหรับต้นนี้นะคะจะเป็น Monstera Esculeto นะคะ เป็นพลูฉลุที่ใบใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็มีรูกว้างๆแบบนี้นะคะเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยละกันนะคะ บีบกระถางนิดนึงนะคะ เขาจะออกมาง่ายนะคะ เวลาเปลี่ยนกระถางก็เบาๆมือนิดนึงนะคะ ไม่งั้น รากจะขาดได้นะคะ ก็จะเห็นตัวรากเขามีประมาณนี้นะคะ เอาแบบดินที่เป็นก้อนๆออกนะคะ อันนี้เขาใช้เป็นพีทมอสนะคะ ปลูกเหมือนเป็นพีทมอส 100% เลยนะคะ สิชาก็ เอาที่เป็นก้อนๆออก แล้วก็ที่ติดรากน้อยๆก็ติดไว้ได้นะคะไม่เป็นไร ตอนที่สิชาเลือกเนี่ยเขาก็มีบอกว่าบางต้นรากยังไม่ยาวนะคะ กระถางนี้ที่เลือกมาก็ถือว่ารากก็ยาวอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางกัน อันนี้ก็เป็นดินปลูกที่ผสมไว้แล้วนะคะ เป็นดินปลูกไม้ใบนะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมของพวกเปลือกสนหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อะไรแบบนี้นะคะ vermiculite นี่ก็จะโปร่งๆนิดนึงนะคะจะเอาตัวไมคอเทคเนี่ยนะคะ ผสมในดินปลูกอันนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อดินปลูก1กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวสิชาก็นี่ค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อดินปลูก 1 กิโลกรัมนะคะ เชื้อราไมคอร์ไรซาเขาก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่รากนะคะทำให้ดูดซึมพวกธาตุอาหารได้ดีขึ้นนะคะเช่นแบบพวกฟอสฟอรัสแคลเซียมสังกะสีอะไรแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วทั้ง กระถางแล้วก็ดินปลูกนะคะแล้วก็วัสดุรองก้นกระถางวันนี้ใช้เป็นเปลือกสนชิ้นใหญ่นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้เป็นมะพร้าวสับชิ้นใหญ่หรือว่าถ่านทุบก็ได้นะคะหรือว่าหินภูเขาไฟชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะคะเปลือกสนเขาก็จะเนื้อแบบแข็งๆนิดนึงแต่ว่าเขาก็จะเก็บความชื้นได้แล้วก็ทำให้ ช่วยเรื่องความโปร่งด้วยนะคะเอามารองก้นกระถางได้ ต้นนี้สิชาจะ เนี่ยค่ะจะให้ตรงข้อเขา ลอยขึ้นมานะคะจะไม่ได้เอาฝังลงไปในดินนะคะเดี๋ยวพอเขาโตมีใบเยอะขึ้นหรือว่า รากเริ่มเยอะกว่านี้นะคะสิชาก็จะ เปลี่ยนกระถางนะคะแล้วก็คอยดูเพื่ออัพไซส์กระถางต่อไปนะคะใบก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้มากด้วยนะคะเอา ไม้มาดาม ไว้ล็อกไว้หลวมๆนะคะไม่ต้องล็อกแน่นมาก แค่ให้เขาไม่โยกเยกก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระถางนี้เป็นฟิโลนะคะ SP โคลัมเบียนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกกระถางนึงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาออกไปไว้ข้างนอกทีเดียวเลยก็จะเหมือนผู้ฉลุที่แบบเราเห็นกันบ่อยๆนะคะแต่นี้ใบเขาจะยักษ์นิดนึงนะคะใบใหญ่โต เราต้นนี้ได้มาประมาณยังไม่ถึง1สัปดาห์นะคะยังไม่เห็นว่ามีรากอยู่ประมาณไหนด้วยนะคะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยค่ะ อ๋อรากเขาเยอะมากเลยนะคะต้นนี้ คือรากแน่นกระถางเลยค่ะกระถางไซส์ประมาณไหนก็รากประมาณนั้นเลยนะคะชาก็จะ กุยกุยดินออกสักนิดหน่อยนะคะเท่าที่ดูตรงนี้ก็ดินโปร่งดีอยู่แล้วเป็นมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นะคะเอาออกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปผสมกับดินใหม่ของสิชานะคะ ต้นนี้สิชาใช้กระถางใบนี้นะคะแล้วก็รองก้นด้วยวัสดุที่เป็นเปลือกสนชิ้นใหญ่นะคะ พวกอย่างเงี้ยค่ะพวกต้นแบบเนี้ยถ้าเกิดเราติดเสาหลักให้เขาเขาจะแตกใบเร็วแล้วก็ทรงแบบฟอร์มสวยนะคะ สองกระถางใหม่นะคะเดี๋ยวจะเอาเข้าไปจัดวางในสวนนะคะพรุ่งนี้สิชาจะมาผสมตัวบิวเทคนะคะไปฉีดพ่นเพื่อป้องกันแมลงกันนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปเอาต้นไม้ไปจัดตกแต่งก่อนนะคะ เดี๋ยวสิชาจะมาแนะนำเรื่องของการพ่นยากันแมลงต่อนะคะ วันนี้จะใช้คู่กับสารจับใบนะคะ สารจับใบเขาก็จะมีเป็นขวดแบบนี้นะคะ ใช้เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการเกาะติดใบได้ยาวนานมากขึ้นนะคะนี่สิชาก็จะใช้ของ SV Biotech นะคะ เป็นตัว Biotech ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่รู้จักกันดีนะคะ ก็คือตัว Biotech คือเชื้อรา Beauveria bassiana นะคะเป็น เชื้อออร์แกนิกนะคะที่สำหรับใช้ป้องกันแมลงนะคะสิชาจะใช้1ซองนี้นะคะกับทั้งสวนเลยนะคะได้กับน้ำ30 ลิตรก็เอาไปผสมกวนในถังใหญ่ๆอะค่ะกวนถังบ่อยๆนะคะเสร็จแล้วก็ไปฉีดพ่นในสวนได้เลยนะคะ ก็คำแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะพ่นพวกยากันแมลงยากันเชื้อราอะไรเนี่ยค่ะของที่สวนนะคะก็คือจะรอให้แดดหมดก่อนนะคะจะพ่นช่วงแบบเย็นๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าฝนจะตกเนี่ยก็เว้นไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นพ่นไปก็อาจจะถูกชะล้างได้นะคะถ้าเพื่อนๆที่ใช้ทั้งยากันเชื้อราและยากันแมลงนะคะก็ควรเว้นไว้สักแบบสัปดาห์หนึ่งนะคะแล้วค่อยใช้อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เกิดผลนะคะของสิชาเนี่ยถ้าว่างก็จะเช็คหลังใบทันทีเลยนะคะแล้วก็พวกตามกิ่งก้านตามข้อตามใต้ใบอะไรแบบนี้ถ้าเกิด เพิ่งมีแค่ต้น2ต้นเนี่ยเราเช็ดออกแล้วพ่นยาป้องกันเนี่ยเขาก็จะแบบเกิดโรคระบาดได้ยากนะคะสิชาจะดูบ่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ SV Biotech สามารถเข้าไปสอบถามราคาโปรโมชั่นแล้วก็ปรึกษาเรื่องของโรคพืชศัตรูพืช ได้ทางแบบทุกช่องทางของ SV Biotech เลยนะคะจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาชมคลิปนะคะไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย